สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเส้นมือเท่าไรนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตำนานสยามพุ่มพันธ์ม่วงพิกัด 108 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือปูตินสอเทียนโพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์พิกัด 116 ปอนด์คู่ที่3เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือโปเยอสันปาตองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกคีรีทีเอ็นมวยไทยพิกัด 122 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสังวานสอสมานกาเมนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร1เพชรมวยไทยพิกัด 118 ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกสมัครวันนี้150 บาทดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับหรือว่าสะหลวงเล็กพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าลูกเจ้าแม่จำรัดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตำนานสยามพุ่มพันธ์ม่วงนะครับหรือว่าออูดอุดรนะครับหรือว่าเพชรกลางวันคงสวัสดิ์มวยไทยพิกัด108 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงฟิลเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยอายุ 17 ปีเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งและฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่า4ไฟหลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พดุงชัยมวยไทยที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีคุณพดุงชัยพันนุมาเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรสุวรรณสิทธิ์ออดพิบูลที่เวทีราชดำเนินชก102 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรสิงห์คอนสอสมันกเมนที่เวทีช่อง7ชก107 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะนอกยกที่5สุกหน้าพยัคฆ์มุนชนที่เวทีราชดำเนินชก107 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่19 ตุลาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มสุดนี้สดเลยชนะรวดทั้ง3ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตำนานสยามเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ15 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งขวางแทงแรงนะครับและฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับ3ไฟต์หลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000ที่นครศรีธรรมราชนะครับมีคุณวิทยาเพชร40,000นะครับเป็นคนดูแลนะครับมีพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่3ยอดบัวงามมธันวาสินที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก103 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก103 ปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรออนไลน์รถสวยจ่าเจตนะครับที่ตะวันนานะครับศึกดาวรุ่งนอสงวนพงษ์ชก104 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็ไปร่วมแข่งขันชกมวยไทยสมัครเล่นนะครับไปคว้าเหรียญเงินมานะครับในศึกเอเชียนยูธเกมนะครับที่ประเทศบาเรนมานะครับเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของการชกมวยไทยของทางฝ่ายเงินก็ชนะรวดทั้ง3ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ40ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาประมาณ30ไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงก็ดูว่าจะชกมาเยอะกว่านิดหน่อยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง52กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ51กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่าด้วยนะครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของกระดูกมวยนะครับกระดูกการชกมวยชกมาเยอะกว่านะครับและเวทปะทะก็ดูว่าเวทใหญ่กว่าด้วยนะครับแต่ว่าหน้าเสืออาจจะดูเสียเปรียบดูเป็นรองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตำนานสยามนี่ได้เปรียบเรื่องหน้าเสือนะครับหน้าเสือดูจะชุดใหญ่กว่านะครับแต่ว่าเสียเปรียบเวทนะครับเวทปะทะดูเป็นรองนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับผมดูว่ากระดูกมวยดูดีกว่านิดหน่อยนะครับและเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟิลพดุงชัยมวยไทยครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟิลพดุงชัยมวยไทยครับมาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือปูตินสอทินโพนะครับหรือว่าสวนน้ำทานคีรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์สอลุงศักดิ์นะครับหรือว่าไทยแลนด์เล็กหรือว่าเพชรไทยแลนด์สอลุงศักดิ์นะครับพิกัด116 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับปูตินเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่อายุ16 ปีเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นคนดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับเสมอกับ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยที่เวทีช่อง7ชก114 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนน Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยที่เวทีช่อง7ชก115 ปอนด์นะครับ ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับที่เวทีราชดำเนินชก114 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับ3รสชาติเสมอ 1 แพ้ 1 แล้วก็ชนะ 1 ไฟต์ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 19 ปีเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีและฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่า 4 ไฟต์หลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเดิมทีปูตินนี่จะชกแก้มือกับทางด้าน Facebook นะครับแต่ว่า Facebook นี่ถอนไปนะครับล่าสุดนี่ปรับเป็นทางด้านไทยแลนด์สอลุงศักดิ์มาเสียบแทนนะครับการเตรียมตัวอาจจะดูเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับแต่ก็รู้ตัวประมาณ 1 สัปดาห์นะครับและก็ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินไทยแลนด์นี่ฟอร์มสดจริงๆเลยนะครับชกมวยไทยในรูปแบบ 5 ยก 10 ไฟต์ล่าสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเพิ่งสะดุดแพ้น็อกคู่ต่อสู้มาในศึกวันลุมพินีเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามวยไทยในรูปแบบ 5 ยกนี้ไม่แพ้ใครมาเป็น 10 ไฟต์แล้วนะครับต้องบอกว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอรุ่งศักดิ์นะครับที่พระราม 2นะครับมีคุณไพรัตน์โนนสนามเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่ 3 ชายใหญ่วอสุขสันต์ที่เวทีราชดำเนินชก116 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่2นะครับเมืองช้างสอเดชพันธ์นะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก116 ปอนด์ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนก้องมีชัยวอวันนิมิตที่เวทีราชดำเนินชก116 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้ง 3 ไฟต์เลยนะครับเทียบกันที่ 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับทางด้านฝ่ายแดงสูงประมาณ 172 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 173 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 40 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 80 ไฟต์นะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง 56 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 57 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูหนักกว่าด้วยนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงปูตินก็จะดูดีกว่าในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการการเตรียมตัวก็จะดูดีกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูมาที่หลังนะครับและเวทก็ดูเล็กกว่าด้วยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มสดเลยนะครับและเวทใหญ่กว่านะครับเวทปะทะดูใหญ่กว่ากระดูกมวยก็ดูมาก่อนแต่ว่าการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์สอลุงศักดิ์นะครับผมดูว่าเวทปะทะดูใหญ่กว่านะครับและชื่อมวยกระดูกมวยก็ดูมาก่อนด้วยวันนี้มองว่ากระดูกมวยน่าจะช่วยได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์สอลุงศักดิ์ครับคู่ที่ 2 ของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์สอลุงศักดิ์ครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือโปเยแอสสันปาตองนะครับหรือว่าวอสันใต้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกคีรี TN มวยไทยนะครับหรือว่าสอเพชรจำรัดหรือว่าเพชรตวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงพิกัด122 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับโปเยเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับอายุ 26 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับอาวุธหนักแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงและฟอร์มค่อนข้างดีด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วอสันใต้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีเสี่ยแอสสันปาตองให้การสนับสนุนนะครับวันชกเสี่ยแอสสันปาตองน่าจะขึ้นถอดมงคลแล้วก็กำกับหน้าเสือเองที่มุมด้วยนะครับและน่าจะมีอัดฉีดก่อนชกด้วยนะครับ3ฟอร์มสุดของทางฝ่ายแดงนะครับชนะคะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่เวทีช่อง7ชก122 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่เวทีช่อง7ชก 122 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้เสมอกับเพชรสยาม T2A Water อุบลที่เวทีช่อง7ชก 122 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกคีรีเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 24 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวนะครับเตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งคว้าคอล็อกลัดตีรุนแรงนะครับเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับมีทางด้านนกน้อย TN มวยไทยนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์ที่เวทีช่อง7ชก119 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ที่เวทีช่อง7ชก119 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้เสมอกับอัธชัยปอประจันศรีกีฬาสปอร์ตที่เวทีช่อง7ชก123 ปอนด์นะครับวันนั้นหยกคีรีมาเข้าเวรแทนทางด้านฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อหลงต้มจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆนะครับเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ1แพ้1แล้วก็เสมอ1ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 167 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละเป็น100ไฟเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 62 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 60-61 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงดูจะหนักกว่านะครับเพราะว่า3ไฟหลังสุดนี่ชก 122 ปอนด์ตลอดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ล่าสุดนี่มาเข้าเวรแทนต้องชกปล่อยๆ 123 ปอนด์แต่ว่าก่อนหน้านั้นชกไว้เพียง 119 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับเวทปะทะนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะหนักกว่าครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของเวทนะครับจะได้เปรียบเวทนะครับเวทเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับและหน้าเสือดูว่าชุดใหญ่กว่านะครับแต่ว่าวงในนะครับเข่าในดูแล้วเป็นรองครับส่วนฝ่ายน้ำเงินหยกคีรีนี่เป็นประเภทเข่าในเหนียวเลยนะครับเข่าอาชีพดูว่าเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าเวทเสียเปรียบเวทดูเล็กกว่านะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโปเยแอสสันปาตองนะครับเวทใหญ่กว่านะครับเวทเป็นธรรมชาติมากกว่าหน้าเสือก็ดูชุดใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงโปเยแอสสันปาตองครับคู่ที่3รองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโปเยแอสสันปาตองครับมาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น118 ปอนด์ของเวทีช่อง7สีด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับหรือว่าสอกาแฟมวยไทยนะครับหรือว่าตรงโตยปอพินพัฒน์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร1เพชรมวยไทยนะครับหรือว่าไอแซคโมฮัมหมัดนะครับหรือว่าเพชรสมานมวยไทยยิมนะครับพิกัด118 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุ 22 ปีนะครับเป็นมวยขวานะครับบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นศอกสวนรุนแรงบู๊ดุดันกล้าแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สมานกาเมนนะครับแต่ว่าฝ่ายนี้ก็น่าจะไปฝากซ้อมแล้วก็ฝากปั้มที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับโดยมีทางด้านเสี่ยสมานบุญยอเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนไม้สั่งคำสอยิ่งเจริญการช่างที่ศึกวันลุมพินีชก122 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนราชเดช TN มวยไทยที่เวทีราชดำเนินชก122 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่เวทีช่อง7ชก119 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้ 1 แล้วก็ชนะ 2 ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร1เป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับอายุ 19 ปีนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงและฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่า 7 ไฟหลังสุดนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยยิมนะครับที่จังหวัดประจวบนะครับแล้วก็มีคุณพ่อโซเฟียมูฮัมเหม็ดนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีทีมงานกล้วยฉวางให้การสนับสนุนวันชกกล้วยฉวางน่าจะขึ้นถอดมงคลแล้วก็กำกับหน้าเสือที่มุมเองด้วยนะครับ3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับอันโตนิโอปิอาน่านะครับนักชกชาวอิตาลีที่ศึกวันลุมพินีชก117 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่1นะครับฮารุยูกิทานิสึนะครับนักชกชาวญี่ปุ่นที่ศึกวันลุมพินีชก117 ปอนด์ล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนดินเนื้อทองหมดพง191ที่เวทีช่อง7ชก118 ปอนด์เมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้ง 3 ไฟเลยนะครับเทียบกันที่ 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 172 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 169 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆเลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 80 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 50 ไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงดูชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 60 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 58-59 กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่าด้วยนะครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรสังวาลก็จะดูดีกว่าในเรื่องของกระดูกการผ่านมวยนะครับและจะดูดีกว่าในเรื่องของเวทปะทะเวทดูใหญ่กว่านะครับแต่ว่าวันนี้ชก 118 ปอนด์นะครับผมดูว่าน่าจะบีบอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า 3 ไฟหลังสุดนี้ชกไว้ 122 119 ปอนด์เลยนะครับวันนี้ชก 118 ปอนด์ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่บีบอยู่พอสมควรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มสดร่างกายดีมากเลยนะครับ7ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครน้ำหนักเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับแต่ว่าจะเสียเปรียบเวทปะทะนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่และหัวจิตหัวใจก็ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับโอกาสไม่ครบยกนี่เป็นไปได้สูงเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าอาวุธของใครจะเข้าเป้าก่อนกันนะครับแต่ผมดูว่าโดนต่อโดนด้วยกันนะครับผมดูว่าระบบการป้องกันตัวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชร1จะดูดีกว่านะครับผมดูว่าระบบการป้องกันตัวของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสังวาลดูจะหลวมๆนะครับมีโอกาสที่จะโดนหมัดโดนศอกเล่นงานได้นะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร1เพชรมวยไทยนะครับผมดูว่าฟอร์มสดร่างกายดีนะครับน้ำหนักเป็นธรรมชาติและดูว่าระบบการป้องกันตัวดูดีกว่าครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะรุ่นพี่อย่างเพชรสังวานสอสมานกาเมนไปได้แบบสนุกคู่ขี้ดุเดือดเลยนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดรุ่น 118 ปอนด์ของมวยไทย7สีมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่4คู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร1เพชรมวยไทยครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงฟิลพดุงชัยมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตำนานสยามพุ่มพันธ์ม่วงคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟิลพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับผมดูว่ากระดูกมวยดูดีกว่านิดหน่อยนะครับและเวทปะทะดูใหญ่กว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงฟิลพดุงชัยมวยไทยครับคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงปูตินสอเทียนโพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์นะครับการเตรียมตัวอาจจะดูเสียเปรียบนะครับแต่ว่าเวทปะทะดูใหญ่กว่านะครับและดูว่ากระดูกมวยมาก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์คู่ที่3นะครับฝ่ายแดงโปเยอสันป่าตองส่วนฝ่ายน้ำเงินหยกคีรี TN มวยไทยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโปเยอสันป่าตองนะครับเวทพิกัดเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับหน้าเสือดูชุดใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงโปเยอสันป่าตองครับคู่ที่4ฝ่ายแดงเพชร2วันสอสมานกาเมนส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชร1เพชรมวยไทยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร1เพชรมวยไทยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีเวทเป็นธรรมชาติและดูว่าระบบการป้องกันตัวดูดีกว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชร1เพชรมวยไทยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ